ทุ่งดอกทานตะวันและปอเทืองบนพื้นที่ แปด ไร่ บริเวณหน้ากฟผ.ไทรน้อย จังหวัดนนทบุรี บานสะพรั่งในช่วงปลายเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมานั้น เป็นอีกจุดแลนด์มาร์คใหม่ที่ได้รับความสนใจจากทั้งบุคคลภายนอกและผู้ปฏิบัติงานกฟผ.ให้เข้ามาเยี่ยมชม ถ่ายภาพความประทับใจของทุ่งดอกไม้กันอย่างคับคั่ง พื้นที่ แปด ไร่นี้เป็นพื้นที่สงวนไว้สำหรับการรีโนเวทสถานีไฟฟ้าแรงสูงในอนาคต ซึ่งบริเวณนี้จะมีวัชพืชขึ้นเป็นจำนวนมาก อีกทั้งยังเป็นแหล่งอาศัยของสัตว์เลื้อยคลาน ซึ่งมีผลกระทบต่อความมั่นคงของระบบไฟฟ้า จึงต้องจ้างเหมาตัดถางถึงปีละสี่ครั้ง ผู้ปฏิบัติงานสถานีไฟฟ้าแรงสูงไทรน้อย มีแนวความคิดที่ว่า กฟผ.คือบ้านของเรา ต้องทำให้บ้านสะอาด สวยงาม น่าอยู่อาศัยและยั่งยืน จึงได้เสนอแนวคิดที่จะพัฒนาพื้นที่ โดยการปลูกพืชคลุมดินต่อผู้บังคับบัญชาตามลำดับขั้น และได้รับการสนับสนุนในเวลาต่อมา จากความรู้ด้านการเกษตรของพี่สมพงษ์ หนึ่งในทีมงาน ได้เลือกดอกปอเทืองในการปลูก เนื่องจากเป็นพืชตระกูลถั่วปกคลุมดิน โตไว และทนแล้ง เมื่อออกดอกสีเหลืองเต็มทุ่งจะช่วยเสริมสร้างภูมิทัศน์ให้สวยงามด้วย ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ได้ทำการตัดถางวัชพืชแบบขุดรากถอนโคน และตลอดระยะเวลาของการก่อสร้างสำนักงานไทรน้อย ยังได้รับดินที่เหลือจากการก่อสร้าง มาใช้ในการปรับพื้นที่อีกด้วย ในเดือนตุลาคมได้เริ่มหว่านเมล็ดปอเทืองเป็นครั้งแรก ผู้ปฏิบัติงานทุ่มเทพลังกายและพลังใจในการดูแลทุ่งดอกปอเทือง จนกระทั่งในเดือนธันวาคม ดอกปอเทืองบานเหลืองอร่ามทั่วทั้งพื้นที่ แปด ไร่ เป็นภาพที่สวยงามต่อผู้พบเห็น ทำให้ได้รับผลตอบรับเป็นอย่างดีจากทั้งเพื่อนๆผู้ปฏิบัติงานและบุคคลภายนอก จึงได้เสนอผู้บังคับบัญชาขอดำเนินการต่อเนื่องในปีถัดไป และได้รับคำแนะนำให้ลองปลูกดอกทานตะวันร่วมด้วยเพื่อเพิ่มความสวยงาม ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ผู้ปฏิบัติงานได้วางแผนจัดเตรียมการปลูกตั้งแต่การคัดเลือกเมล็ดพันธุ์ที่ใช้ ศึกษาวิธีการดูแล นำวัสดุเหลือใช้มาทำอุปกรณ์และระบบรดน้ำ อีกทั้งยังจัดเตรียมพื้นที่ให้เหมาะสมกับการปลูก ในปีนี้ได้รับดินดีเพิ่มจากหน่วยงานอหคอีกด้วย ตลอดระยะเวลา สาม เดือน ผู้ปฏิบัติงานได้ทุ่มเทดูแลทุ่งดอกไม้อย่างเต็มที่ จนกระทั่งในเดือนธันวาคม ดอกทานตะวันและดอกปอเทืองบานสะพรั่งเต็มทุ่งอีกครั้ง แต่ด้วยสถานการณ์โควิด สิบเก้า จึงไม่ได้ประชาสัมพันธ์และเปิดให้เข้าชมทุ่งดอกไม้ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้ดำเนินการจัดเตรียมการปลูก ซึ่งปีนี้ได้รับความช่วยเหลือจากหน่วยงานชทท.สำนักงานไทรน้อย ในการเก็บเกี่ยวและหว่านเมล็ดพันธุ์ ทำให้สามารถขยายพื้นที่และจัดรูปแบบให้สวยยิ่งขึ้น และได้ทำการจัดบริเวณจุดถ่ายรูปเพิ่มความน่าสนใจอีกด้วย ในเดือนธันวาคมได้เปิดให้เข้าชมทุ่งดอกไม้ โดยปฏิบัติตามมาตรการป้องกันแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า อย่างเคร่งครัด อีกทั้งยังได้รับความช่วยเหลือจากพี่ๆพนักงานรักษาความปลอดภัยสำนักงานไทรน้อย เข้ามาช่วยอำนวยความสะดวกในการต้อนรับบุคคลภายนอก และพี่ๆน้องๆชาวกฟผ.ให้ได้เข้ามาเยี่ยมชมอย่างปลอดภัย ซึ่งปีนี้เปิดให้เข้าชมทุ่งดอกไม้ตั้งแต่วันที่ สามสิบ ธันวาคม ถึง ยี่สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รวมเป็นเวลาทั้งสิ้น ยี่สิบสอง วัน มีผู้ลงทะเบียนเข้าชมทั้งสิ้นกว่า แปดพันเก้าร้อยหกสิบเก้า คน
ดีมากค่ะ อยากแนะนำแล้วเจ้าหน้าที่ที่นี่ก็น่ารัก อำนวยความสะดวกให้ความสะดวกการป้องกันทุกอย่างดีมาก ไม่ต้องกลัวโควิด
สวยงามมากเลยค่ะ ประทับใจร่มรื่น แล้วก็ปลูกได้สวยงามมาก
สวยค่ะสวยมาก เพราะว่าแถวนี้ไม่ค่อยมีด้วยต้นทานตะวันเยอะๆเพราะว่าถ้าจะไปจริงๆก็ต้องไปต่างจังหวัด
ไม่ต้องไปถึงกาญค่ะ
อ๋อครับ
มาแค่กฟผไทรน้อยก็พอละ
ความสำเร็จของทุ่งดอกทานตะวัน เกิดจากการนำสปีดมาใช้ในการปฏิบัติจริง จนสร้างความภาคภูมิใจให้กับพวกเราชาวกฟผ.เป็นอย่างมาก ขอขอบคุณผู้บังคับบัญชา หน่วยงานต่างๆ และผู้เกี่ยวข้องทุกท่าน ที่ช่วยผลักดันให้เกิดทุ่งดอกทานตะวันที่สวยงาม สร้างความประทับใจแก่ผู้พบเห็น อีกทั้งพี่สิงห์ยังมีนโยบายที่จะประสานความร่วมมือจากหลากหลายหน่วยงานในกฟผ.เพื่อส่งเสริมและพัฒนาให้พื้นที่แห่งนี้เป็นทุ่งดอกไม้ที่สวยงามตลอดทั้งปีสุดท้ายนี้พวกเราจะยังคงพัฒนาสิ่งดีๆ ด้วยแรงกายแรงใจและความภาคภูมิใจที่มีต่อองค์กร EGAT for All กฟผ.เป็นของทุกคน เพื่อทุกคน